อ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งลำครับสำหรับ Vios Gen หนึ่ง คันนี้ครับคันนี้ครับได้มาจัดล้อพร้อมยางชุดโปรโมชั่นครับเป็นล้อเทพที่สุดของทางร้านครับ อ่าล้อพร้อมยางครับชุดโปร หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทได้ล้อแบรนด์ดีที่สุดของทางร้านด้วยนะครับ มีอะไรบ้างไปดูกันครับ อ่า อันนี้นะครับเป็นรถสีทอง ล้อสีน้ำตาลอ่าก็จะหล่อประมาณนี้นะครับ อ่าชุดโปร หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย หักเทอม หักเทิร์นของเดิมส่วนต่างก็จะลดลงมานะครับไปรับชมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ล้อครับเป็น ซี ยี่สิบแปด ครับงาน Pro Max ครับก้าน แอน แบบนี้เลยนะครับอ่าสเปคกว้างเจ็ดนิ้วออฟเซ็ตยี่สิบแปดด้วยนะครับตัวนี้เป็นล้อ สีเทียบแท้เลยนะครับสีเข้มปัดๆแบบนี้เลยครับแล้วก็รัดด้วยยาง จี ที Ecotech ครับไซส์ยางหนึ่งเก้าห้า ห้าห้า สิบห้าของแถมก็ครบๆเช่นเคยครับอ่ะแล้วก็คันนี้เป็นสเต็ปเดิมๆยังไม่ได้โหลดจัดทรงใดๆทั้งสิ้นครับ fitment ที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ ข้างหน้าประมาณสามสอดครับดูข้างหลังกัน หลังประมาณสามสอดเช่นเดียวกันครับแล้วก็ดู อ่าล้อสเปคกว้างเจ็ดออฟเซ็ตยี่สิบแปดครับ ถือว่าไม่ล้นนะครับใส่กับ Vios Gen หนึ่งตัวนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถสีทองล้อสีน้ำตาลเป็นอะไรที่ดูซิ่ง มากๆอ่ะก็จะรอประมาณนี้นะครับถ้าได้โช้คสักชุดเนี่ยแหลมหน้าดูเลยครับ อ่าแล้วก็อัปเดตงานหน้าร้านเลยครับทีเดียวครับคันนี้ครับ Civic เอฟ ซี ครับใส่โช้คสตัด Emotech Supreme Max ครับตัวนี้ครับ นี่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทรับประกันสองปีเต็มครับอ่ะแล้วก็ ไมตี้ครับนี่ยางสกายเลส สองหกห้า สี่สิบ สิบแปดทั้งสี่เส้นครับราคาเล้าๆเช่นเคยครับแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจแม็กยางช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะ พี พี วี เอส ยู วี หรือว่าวัยรุ่น อี วี ก็คิดถึงเราได้เช่นเคยครับ อาณาจักรล้อซิ่งจหอโคราชเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า ห้า แปด สอง สอง ศูนย์ ครับ คิดจะแต่งรถคิดถึงอาณาจักรล้อซิ่งสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ